จะลองเข้าไปเรียกดูว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า ลุงโจ้ครับ พี่ๆไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรนะครับลุงโจ้
น้องมอมเลยทุกคน เขาหิวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันลุงโจ้ไม่ได้ครับไม่ได้จะให้ลุงเขาเนี่ยกินนมเติมพลังก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันเนาะ
หรือว่าท่านไม่มีแรง
ลุงเขาหายพี่
รู้ไหม
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับพี่ๆครับผมมากับพี่วิชัยนะครับผม
สวัสดีครับผมใช่อารมณ์ดีนะครับ
ก็ฝากพี่ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับพี่ๆครับ
ใช่
ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยชวนพี่วิชัยเนี่ยมาด้วยนะวันนี้ผมก็จะกลับมาพิสูจน์กันอีกครั้งนะครับว่าลุงที่ผมเจอเมื่อวานเนี่ยเขาคือใครนะครับก็เห็นพี่ เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์บอกกันมาเยอะเลยนะครับว่าอาจจะเป็นคนลับแลหรือเปล่านะอาจจะเป็นลุงลับแลหรือเปล่านะครับเพราะว่ารูปร่างเขาเนี่ยตัวใหญ่นะทุกคนแล้วก็อีกอย่างนะพี่ๆเขาเนี่ยแบบ ไม่เป็นอันตรายนะทุกคน ก็เขาไม่ได้แบบทำพฤติกรรมแบบจะทำร้ายผมนะพี่ๆนะก็
ใช่
ผมถามอะไรเขาก็ไม่ยอมคุยกับผมนะก็เรามากันช่วงเย็นเลยนะพี่ๆนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับพี่ๆ ก็โอเคพี่ๆครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับว่าเขาเนี่ยยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับนะก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามด้วยนะครับแล้วก็เราเนี่ยซื้อของกินมาเล็กน้อยนะมีนมไวตามิลแล้วก็มีขนมปังนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะพี่เนาะ
อืมยุงเยอะมากตรงนี้
ใช่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผม
ไม่รู้ว่าใครมาวาง พวกหินต่างๆที่ไม่รู้ว่าใช่ลุงแกหรือเปล่านะครับ ใช่ลุงเขาหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยววันนี้น่ามีพี่พี เอฟ ซี นะให้มา ถามว่า คนลับแลเนาะ
ใช่ก็
เขาเขาคอมเมนต์มาไงนะจ๊ะ เบ๊ะ
ใช่มีคนมาคอมเมนต์มาครับพี่
เอ๊ะ
เจอไหมทุกคน
ทำไมรู้สึกแบบมันมีเสียงสะท้อนด้วยอ่ะ
เราเข้ามาที่นี่เนี่ยก็คือแบบมืดไวมากแล้วนะพี่
ใช่
ก็ต้องใช้เวลาการเดินทางอยู่นะครับทุกคน
มันมีเสียงสะท้อนนะ
เนี่ยเมื่อวานนี้ผมเจออยู่แถวเนี่ยพี่
อืม
ผมเจอลุงเขาอยู่แถวนี้ก็ขออภัยนะพี่ๆนะเพราะว่าผมเนี่ย ติดงานอยู่นะผมอ๋อทำงานอยู่นะครับ
เบสอันนี้ใบอะไร มันคือใบกระถินเนาะ เนี่ย คล้ายๆใบกระถินเลยนะ
ใช่ทุกคนแต่ไม่ใช่
กินได้ป่ะไม่รู้
กินไม่ได้เพี่
มันแพ้ชอบกินไหม
ก็คือแพ้ชอบกินเราเนี่ยต้องเตรียมไฟฉายมาด้วยนะ
เนี่ย
กลัวมันจะมืดนะครับ
น่าจะใช่มันหรือเปล่า
เนี่ยผมเตรียมมาแล้ว
อ๋อ
สว่างนะพี่
ไอ้เป็ด มีเสียงอะไรป่ะ
เสียงอะไร
ไม่รู้ดังมันล้อมๆเลยอะ ข้างบนอยู่ข้างบนก็ไม่ใช่นะ
เออ
นี่นี่ลมแรงมากเลยพี่
โอ้ย
ทุกคน ลมมันมาแรงมากๆเลยนะ
ไม่รู้ว่าลุงเขาเนี่ยอยู่ไหนนะพี่พี่
เราเนี่ยจะมาตามหาลุงปริศนาที่
ลุงครับ
น้องเบเจอนะครับทุกคน
ลุง
เฮ้ยเฮ้ย
มึงโจ้
อะไรเกี่ยวข้าว
ระวังหนามนะพี่
อ๋อมันเป็นต้นหนามเนาะ
ใช่อะไรเนี่ย
ต้นหนาม
อืม
ใช่ต้นหนามเยอะมากทุกคน
ไปพี่ลองเดินหาดูมึงโจ้
เขาชื่ออะไรเด็ก
ยังไม่รู้จักชื่อเดี๋ยวเราจะถามดู
เฮ้ยเด็ก เหมือนข้างหน้ามันมีเสืออะไรดำ
ไหน
ๆนู่น คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย ใครวะทุกคน เหมือนลุงเขาเลยพี่
ใช่เหรอเสื้อสีนี้เหรอ
เออ ชุดสีนี้เลยทุกคน
เบสระวังนะเดี๋ยวเป็นโจร
เฮ้ย ไม่น่าใช่โจรมั้ง
ทุกคนครับ
พี่ลองถือให้ผมได้ไหม
คือ
ผมจะลองเข้าไปเรียกดูว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เบส ระวัง ทำไมเขามนอนหมอบอย่างนั้นน่ะ
มึงโจ้ มึงโจ้
เอ้ยพี่
เฮ้ยมึงโจ้
ใคร
ลุงเขาพี่
คนนี้ใช่ใช่คนนี้เปล่า
ใช่ครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เนี่ยน้องหมดสติอ่ะ
ทำไมร่างเขาใหญ่มากเลยอะ
มึงโจ้เป็นลุงพี่เพราะว่า รูปร่างเนี่ยตัวใหญ่นะ
เออเออ
มึงโจ้ครับ ลุง พี่พี่ไม่รู้ว่าเขาเป็นไรนะครับ มึงโจ้
น้องมอบเลยทุกคน เขาหิวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมึงโจ้ไอ้ท่าครับไอ้ท่า
หรือว่าท่านไม่มีแรง
ไอ้ท่า
เฮ้ยไม่ไม่ขยับเลยอะ
มันนึกโผล่ไอ้ท่า ไอ้ท่ามา เฮ้ยพี่เขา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 ตื่นละ ไอ้ท่า ไว้ยะ
เฮ้ย เบสระวังนะ
เอ้ยเบิร์ดอะไร
ทำไมเขาถึงนอนหลับอย่างนั้นน่ะ
เบิร์ดอะไรหมอ เบิร์ดอะไร ฮะ
เบสเบสใจเย็นเบสเอามาก่อน
เบิร์ดอะไร เมื่อเราคุยจะ
เบสเอามาก่อน
เมื่อเราคุย ดูเขาไม่ทำอันตรายพี่
เฮ้ย
พี่น้องครับพี่น้องครับนั่งก่อนพี่น้อง
ลุงเขาดูแปลกๆนะ
ใช่พี่
ลุงเขาดูแปลกๆนะเบส ลุงเขาดูแปลกๆนะ
ใช่
วางกล้องก่อนแล้วเข้าไปคุยกับลุงเขากันว่า
เออตั้งกล้องก่อนนะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับลุง ลุงเขานะครับพี่
ว่าลุงเนี่ยมาจากไหนนะพี่พี เอฟ ซี
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะก็ตอนนี้เราก็ได้เจอลุงแล้วนะ ไปพี่เอาของไปให้กินดิ
เอา เอา ชื่อ เอาที่ชูที่หนึ่งนะเอา ชู
เหมือนเขาหิวอ่ะ
ที่เรา ดีจะบอก
เนอะโอ้อะไรก็อะไรน้ำเหมยนั่นแหละ ใครเลือกศพบ้างไงเนี่ย นึกว่ามันนั่นแหละเท่าไหร่มึงเจอ
เยอะเดี๋ยวเธออยู่ที่
เฮ้ยเขามาหาอะไร
ทุกคน เมื่อกี้เนี่ยลุงเขาคุยกับผมแล้วนะ เขาบอกว่าลุงเขาเนี่ย มาตามหาลูกนะครับพี่พี่ หนึ่งใกล้โอ้ทั้งโยเชีย ก็บ้านลุงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ
เฮ้ยหมูฝนจะตกนะ
ฝนจะตกใช่ไหมพี่ โย เดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวเราจะให้ลุงเขาเนี่ยกินนมเติมพลังก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันเนาะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ลุงเขานะครับพี่
แล้วลุงเขาอยู่ได้ยังไงเบส
ๆเออน้องแบบเมียว่ะ
เยซายูคู
พี่ๆครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาบอกว่าเขาคิดถึงลูกนึกพูดเนอะมือขวดแหละ
หืม ฝุ่นเยอะมาก
ว่า
ใช่
เป็นผู้ชายพี่ พี่พี่ อ๋อนั่นนึกว่าเขาหนูผู้ ก็ทุกคนครับ ลุงแกเนี่ย น่าจะ โนโนต้องว่าเนอะโอโอใหญ่เกอ อ๋อกูเหรอครับโย
กูกูผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครทุกคน หรือว่า มาจากไหนนะ
ใช่ โอ้ทุกคนไม่น่าเชื่อนะว่าลุงเขาเนี่ยยังอยู่นะครับพี่
ฟังดิ เหมือนเราไม่ได้อยู่กับสามคนนะ
เสียงอะไรไม่รู้นะพี่พี่โยโยหนูอ๋ออ๋อละครับ ไม่คิดว่าผมจะมาเจอลุงเขาอีกนะครับทุกคน ไอ้นั่นนึกว่าเขาหนูผู้หนูผู้ลองเหมือ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อะไรพี่
อะไรกัดไม่รู้ มดเหรอ
มดเปล่า
มดเยอะมาก
ก็พี่ๆครับลุงเขาเนี่ย บอกว่า มาตามหาลูกชายนะครับลูกชายหายไปนะ ก็ผมถามเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกเขาอยู่ไกลมากเลยนะไม่รู้ว่าลุงเขาเนี่ย มาจากเมืองลับแลหรือเปล่านะแล้วก็ต้องบอกเลยนะพี่ๆยุงเยอะมากนะครับ
ไม่แต่ถ้าเขาจะมาจากเมืองลับแลอย่าไปถามเขานะ
อืม
เพราะว่าเขาสัมผัสถ้าเขาเป็น เมืองคนเมืองลับแลจริงๆนะเขาจะสัมผัสเราได้ว่าเรากำลัง ทำอะไรเรากำลังคิดอะไรอยู่นะทุกคน
ใช่ ไอ้นั่นนึกนึกเรื่องเขาหนูพูดเหลือเหรอในฐานะต้องว่างพี่ไอ้ เขาบอกเขากลับเข้าเมืองไม่ได้นะถ้ายังไม่เจอลูกชาย
อ๋อ
ไม่ใช่ ใช่นะพี่พี่ น้ำเหมยวะเฉียมังเจ๋อ
ทำไมต้องช่วย
เหมือนเขาพูดไทยได้พี่
เนาะ
อืม ลุงเขาบอกว่าลุงเขาชื่อช่วยนะ อุ้ยมีเสียงนกด้วย ลุงพูดไทยได้ปะ
อุ๊ย
เหมือนเขาพูด
มี จีเหรอ
นิดเดียว
อ๋อได้นิดนึงนะครับ พี่ครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่ๆนะ ก็ลุงเขาเนี่ยมาตามหาลูกชายนะครับพี่ๆ ลูกชายเขาเนี่ยหายไปนะครับ ก็ผมถามว่าลุงเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะเขาบอกว่าอยู่ไกลมาก ไม่รู้ว่าเป็นคนแบบชาวลับแลหรือเปล่านะพี่เนาะ
ใช่ ช่วงนี้ชาวลับแลก็กำลัง
โหลิ้นเยอะมาก
ออกมาปฏิบัติธรรมหรือว่าออกมา อ่าเขาเรียกว่าออกมา
โยนนะอ้อดะโย
ดูข้างนอกกันนะทุกคน
โนอูอ้องเลยโนอูติอูอ้องนะอ้องเออ อ่ากูคนไหนมันเหลือเครื่องเฉินเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะไปช่วยเขาตามหาลูกนะ
อืม
แต่ว่าลูกเขาเนี่ยคือผู้ชายนะพี่
อืม ดินเยอะมากทุกคน
ใช่ แบบมันคันมากลิ้น
ใช่
ทั้งยุงนะครับ แล้วก็ทั้งลิ้นนะพี่ๆนะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ อยู่นะออฟเบสยาท่านออฟเบสไม่ช่วยน้ำมีด้วย ออฟเบสยา
เฮ้ยแต่ว่าเขาตัวใหญ่เขาน่าจะกินเยอะ
อืม รูปร่างเขาเนี่ย ตัวใหญ่นะพี่ๆนะ
ใช่ เขากินแบบ
พี่ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรดำๆข้างหลังอะ
ไหน
ยูนะ
ไหน
ไม่รู้อ่ะเหมือนมันวิ่งตัดหน้าพับเลยอะ
ใช่เหรอ
ใช่ พี่ ลองถามลุง ลองถามลุงแกดิ อยู่นี่เจออะไรบ้างไหม
เออมองเนอะเกโอเรื่องเดชน้องเหมยเชีย ลุงเขาบอกว่าเขาไม่เจออะไรนะพี่
ใช่เหรอ
เออ
แล้ว เขากล้าอยู่ได้ไง
เออ
แต่มันมีเสียงแปลกๆนะทุกคน
ลุงเขาเนี่ยไม่ยอมเปิดหน้าเปิดตาให้เราเห็นนะพี่ๆนะ ใช้ ผ้าขาวม้าเนี่ยปิดหัวนะ เหมือนไม่อยากให้เราเห็นหน้าสักเท่าไหร่นะพี่ๆ
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเขาเป็นคนดีหรือว่าคนมาแปลงกายเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าเขาก็ คุยกับเราปกตินะ
อืม
เหมือนลุงเขาเนี่ยจะพูด แบบไทยได้นิดหน่อยนะพี่เมื่อกี้เราถามอะ
อ๋อ
น้ำเหมยเลยช่วยไอ้มังจ่อ
ช่วย
ลุงเขาชื่อช่วย
ใช่ เราก็เลยต้องช่วยเขาป่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องช่วยตามหาลูกเขานั่นแหละพี่
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยตามหาเนี่ยไม่งั้นเนี่ยเขากลับเข้าเมืองไม่ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อะไรอะ
เบส ได้ยินปะ
เมื่อกี้ ได้ยินดิ
เฮ้ยใบไม้ดิ้นเอง
ไม่มีลมเลยนะ
เบ๊ มันเป็นอะไรวะ
มึงโจ้
ใครอยู่ข้างในไม่รู้
โนเรียกบ้าเหรอ ฮะ น้าสาวไม่เฉย
เขาไม่กลัวด้วย
เขาไม่กลัวเลยนะพี่พี่ นี่เอาทั้งหยดย้ายวะ เขาบอกว่าเขามาอยู่ที่นี่ยังไม่ค่อยนานนะเพราะว่าตามหาลูกไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนดี
ใช่
เนื้อตาวิ่งมีเฮีย
อยู่
ไม่รู้ว่าทุกคนเราก็ นำนมแล้วก็ขนมปังมาให้กินเรียบร้อยนะพี่ๆนะ
แต่มันแรงเยอะมาก เฮ้ยแต่ ช่วงหลังๆเขาไม่คุยกับเราแล้วนะ บิ๊ด
เฮ้ยอะไร
ข้างๆใครไม่รู้ เราเข้าไปดูดิ
พี่อย่าทักมั่วดิเจออะไรอย่าทัก เฮ้ย
เฮ้ยบิ๊ด กูตกใจ มึงเชื่อมือกูป่ะ เฮียเบ้ม ตกใจเลย
เอาไงเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเราไปคุยกับลุง
ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า เริ่มแบบ มีอะไรที่มันผิดปกตินะทุกคน
ใช่
เพราะว่าในเขื่อนตรงนี้นะต้องบอกเลยนะว่าแรงมากเลยนะเจ้าที่อ่ะ พี่เจออะไรก็อย่าทักดิ
โอเค เหมือนลุงเขานั่งสมาธิป่ะทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เออมองนะสามไม่ใช่น้องแหม ฮะ ลุงเขาบอกว่าลุงเขาไม่กลัวอะไรนะทุกคนนะ
อืม
เฮ้ย
เสียง มันมาล้อมตัวเราเลยอะ
ตอนนี้เนี่ยมืดไวมากเลยนะที่เรามากันเนี่ยยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะพี่เนาะ
ใช่
ก็คือตอนนี้เนี่ยมืดไวมาก เหลือเชื่อเลยนะว่าลุงแกเนี่ยไม่กลัวอะไรนะพี่ๆนะ ผมคาดว่าน่าจะมาจากเมืองลับแลหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับพี่ๆ
ใช่ เดี๋ยวเราลองเราลองถามดูไหม
แต่ลุงเขาบอกว่า ลุงเขาเนี่ยออกมาตามหาลูกชายนะเพราะว่าลูกชายแกเนี่ย
มันแรงเยอะมากทุกคน
หายแบบ หายหลายวันแล้วนะยังไม่กลับเข้าเมืองนะเห็น อ๋อเขาบอกผมมานะพี่ๆนะ ไปลองเข้าไปคุยดู ลองเข้าไปคุยกับเขาอีกรอบนึงเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วแหละ
พี่คุยกันเรื่องไม่ค่อยเป็น
เขาน่าจะเข้าใจอยู่เลยพี่
นะ พี่คุยกันเรื่องไม่ชัดอะดิ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเราชัดเจน
เฮ้ย
อืม
ทุกคนครับน้องเบสเนี่ยผมเข้าไปคุยภาษากะเหรี่ยงนะ ตัวผมเอง
พี่
ได้ยินดิ
ได้ยินปะพี่ๆครับตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
ได้ยินปะ
ได้ยินดิพี่ เอาไงดีอะ เราว่าเราถอยกันก่อนไหม เดี๋ยวค่อยมากันวันอื่น พี่ๆเราได้ยินเสียงคนคุยกัน ได้ยินปะ
เฮ้ยทำไมลุงเขาอยู่นิ่งกันนะ
พี่ๆลุงเขาอยู่นิ่งเลยอะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
แป๊บนึงนะพี่ครับขออนุญาต
เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทุกคนได้ยินปะ
ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะทุกคนนะ
ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะก็รอดูนะครับว่าเสียงอะไรกันแน่นะพี่เนาะ เฮ้ยพี่
ทุกคน ลุงไง
ลุงเขาหายพี่ เฮ้ย ทุกคน
เดี๋ยวออกมาครับไปออกมาครับ
เดี๋ยวตั้งสติก่อนพี่
เสียงอะไรวะ เอาใจเย็น
เฮ้ย ตั้งสติก่อน
เฮ้ยไอ้พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นไอ้พี่มึงตั้งสติ
เดี๋ยวทุกคน เมื่อกี้ลุงเขาหายต่อหน้าต่อตาเลย
ตั้งสติตั้งสติ ตั้งสติ
เมื่อกี้เขานั่งนิ่งอะนะพี่ พี่เห็นไหม
เห็น ตั้งสติไปตั้งสติ มึงพากูวิ่งทำไมเล่า
เมื่อกี้พี่ตกใจอะไร
ฮะ
ตกใจที่ลุงเขาหายเหรอ
เออ คือเขานั่งนิ่งๆแล้วหายไปเลย
เออเนอะ
ยิ่งกลางคืนด้วยอะดิ ผมตกใจเลย
เดี๋ยวผมลองดูดิ
เบนลงมาดิ
เดี๋ยวนะ
ลงมาก่อนเราไปดูกัน ว่าเขาหายไปจริงหรือเปล่า
ไป
ใจเย็นใจเย็น มึงค่อยๆหายใจ
ตกใจเลยพี่
อย่าเพิ่ง
มันแรงเยอะมาก
หึ แล้วถูกอะไรนั่นน่ะ
พี่ ผมว่า
อะไรเยอะทุกคน
เราถอยก่อนดีกว่าพี่นะ ตอนนี้รู้สึกว่า มันผิดปกติมากเลยนะพี่พี่
ใช่
เราได้ยินเสียงแล้วก็เจอเงาปริศนาอะไรไม่รู้นะเดินผ่านเรานะ พี่ เราว่าเราค่อยมากันช่วงกลางวันดีกว่านะ รู้สึกว่าตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ
ลองลองลงไปดูไหมนะ
ไม่ไปแล้วพี่
สักพักหนึ่ง
จะไปเหรอ
ได้อยู่นะถ้าคนน่ะ
ไปลองไปดู แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยลุงเขาเนี่ยให้ต่อหน้าต่อตาเราเลยนะ
ใช่
ทีแรกอะผมเจอเขานั่งนิ่งนะพี่พี่ เอฟ ซี แล้วทีนี้เราได้ยินเสียง เหมือนมีเสียงคนร้องปะ
มันร้องมาจากข้างหลังเราอะดิ
เออ
แล้วก็เสียงเดินตรงป่าเนี่ย
เรามองปุ๊บลุงเขาหายปั๊บเลยอะ
ใช่
ตกใจวิ่งเลยนะพี่พี่
เบสครับ
อุ้ย พี่
ดูข้างๆเราด้วย ไอ้เบสมึงใจเย็นเบส เบส มึงตั้งสติดิ
ผมต่อแล้วพี่ผมเจออะไรไม่รู้ทุกคน